ถั่วพูสวนหลังบ้านนะครับ น่าจะพอได้กินอยู่ ฝักกำลังอ่อนเลยครับ ต้องรีบเก็บนะ เก็บในช่วงเช้าๆจะดีมากเลย เพราะว่าถ้าช่วงสายแล้วเนี่ย ฝักเขาจะแก่เร็วมากเลยครับ เก็บตอนอ่อนๆ รสชาติเขาจะกรอบอร่อยนะครับ ผมบำรุงเขาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะครับ ฮอร์โมนนมไข่ ช่วยกันหลายๆอย่างครับ
ดูยอดตรงนี้
ยอดงามๆ เห็นไหมครับ
ติดดอก
เริ่มที่จะออกช่อดอกแล้วครับ เก็บไม่เยอะนะ เก็บประมาณสัก เจ็ดแปด ฝักพอครับ พอได้กิน ถ้าอยากกินตอนไหนก็ลงมาเก็บใหม่ครับ ดูด้านนู้น
นู่น ยื่นมือไปได้เลย
ด้านไหน
นั่นน่ะ ข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนเนี่ย
ครับ
เอาไว้ก่อน ไปด้านนู้น เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย ปลูกผักก็จะงามมากเลยครับ มาดูด้านนี้นะ เห็นไหมครับ ฝักเล็กๆก็มี อีกสัก สามสี่ วันเนี่ย ก็น่าจะเก็บได้แล้วครับ นี่ด้านล่างด้วย นั่นครับ ฝักนี้ก็พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้ว
เก็บเลย เก็บเลยวันนี้ใช่
เก็บเลยอ่ะ อ่อนๆแบบนี้อร่อยใช่ไหม โกโก้ไม่เอา โอ้โห เอาไว้ตอนเย็นได้ไหม เก็บดีกว่าครับ ตัดสินใจ ด้านนี้ โอ้โห นี่ สองสามฝัก นี่ฝักใหญ่ เลือกเก็บฝักใหญ่ก่อนนะครับ ข้างในมีเยอะนะครับ ด้านในโกโก้อย่ามายุ่ง <laughs> นี่ครับ ดูพวงนี้นะครับ ถั่วพู สามฝักครับ เก็บฝักเดียวนะ อีกสองฝักเนี่ยไว้เก็บวันพรุ่งนี้ครับ หรือท่านใดผ่านไปผ่านมา อยากกินสดๆนะครับ ก็มาเก็บกินได้ครับ โห ดอกเยอะมากเลย อืม นี่ครับ ถ้าติดหมดนี้นะ เก็บไม่ทันเลยแหละครับ นี่ครับ โอ้ พวงนี้ครับ งามๆเลยครับ เท่านี้ก็พอกินแล้วนะครับ อ่า แถวบ้านผมเนี่ย เอาไปจิ้มปลาจ่อม ถั่วพูฝักอ่อนๆเนี่ย กินกับปลาจ่อมเนี่ย อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ผักสดๆ ในสวนหลังบ้านนะครับ ปลูกไว้กินเอง มีความสุขทางใจด้วยนะครับ แล้วเราก็มีผักสดๆ ไว้กินทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงด้วยนะครับ